3 เทคนิคเพิ่มภูมิต้านทานช่วง Covid ระบาดนะครับและสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยที่ต้องพกติดตัวไว้ช่วงนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยก็รู้สึกว่าในสถานการณ์นี้ก็มีความเครียดอยู่นะครับเพราะว่าหลายคนก็พยายามจะปกป้องตัวเองอย่างดีด้วยการสวมหน้ากากก่อนออกจากบ้าน ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งที่สัมผัสกับวัตถุที่ใช้ร่วมกันในที่สาธารณะแต่หลายคนก็ยังรู้สึกมีความกังวลว่าเฮ้ยตัวเราก็ยังมีโอกาสติด Covid โดยไม่รู้ตัวเนี่ยทำยังไงดี โดยส่วนตัวนะครับผมเป็นวิทยากรรับเชิญต้องใช้เสียงไม่ต่ำกว่า 1 ชั่วโมงนะครับมีการประชุมองค์กรประชุมทีมงานอยู่สม่ำเสมอ แล้วก็มีไลฟ์แล้วก็ทำคลิปส่วนตัวด้วยนะครับเวลาที่มีเสมหะระคายคอเจ็บคอเนี่ยแต่ไม่มีอาการไข้ตัวร้อนเนี่ยจึงต้องมียาที่พกติดกระเป๋าไว้เลยนะครับเป็น must have item ที่ต้องพกติดตัวเป็นประจำเช่น แน็กหลอดหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็สเปรย์เยอรมันคาโมไมล์นะครับเพื่อลดอาการเจ็บคอโดยที่ถ้าเรายังไม่มีอาการหนักเราจะได้แบบมีอะไรที่ช่วยบรรเทาเราให้อุ่นใจแต่ถ้าร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับก็น่าจะต่อสู้กับเชื้อโรคได้แม้ว่าเชื้อโรคนั้นจะเล็ดลอดผ่านหน้ากากเข้ามาสู่ร่างกายได้นะครับวันนี้หมอทีมมี 3 เทคนิคที่จะช่วยเพิ่มภูมิต้านทานนะครับที่ทำให้เราเนี่ยสามารถมีภูมิต้านทานที่จะต่อสู้กับเชื้อโรคเหล่านี้ได้แล้วหมอทีมก็ใช้เทคนิคเหล่านี้เป็นประจำจะนำมาเล่าให้ฟังครับเทคนิคที่ 1 คือการออกกำลังกายแบบ moderate exercise นะครับแนะนำให้ออกกำลังกายแบบนี้สัปดาห์ละ 5-6 วัน วันละประมาณ 30 นาทีนะครับจากงานวิจัยของริชาร์ด เจ ซิมสันและคณะนะครับตีพิมพ์ปี 2015 พบว่าการออกกำลังกายแบบ moderate exercise จะช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ร่างกายของเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่จะสามารถต่อสู้กับเชื้อโรคได้เทคนิคที่ 2 คือการนอนหลับให้เพียงพอการนอนหลับเนี่ยจะช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงแต่ถ้าเรานอนน้อยนอนไม่พอนอนไม่เต็มอิ่มภูมิต้านทานของเราจะลดลงเทคนิคที่ 3 คือการรับประทานผักและผลไม้สดเพิ่มขึ้นนะจากงานวิจัยของมอโรเซราฟินีและคณะตีพิมพ์ปี 2016 นะครับได้บอกว่าผักและผลไม้สดที่เรารับประทานเนี่ยจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดการอักเสบและกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้เป็นอย่างดีและอีกงานวิจัยหนึ่งของฮารีนะครับเฮมิล่านะครับตีพิมพ์ปี 2013 นะครับได้สนับสนุนว่าผักและผลไม้ที่เรารับประทานเนี่ยโดยเฉพาะผักผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงๆจะช่วยป้องกันไข้หวัดได้เช่นส้มมะนาวฝรั่งมะละกอกีวีเบอร์รี่ต่างๆพริกหวานบรอกโคลีเป็นต้นถ้าเราดูแลสุขภาพตามคำแนะนำทั้ง 3 เทคนิคที่บอกไปแล้วนะครับพร้อมกับสวมหน้ากากล้างมือบ่อยๆนะครับแต่ก็ยังมีอาการเจ็บคอระคายคอมีเสมหะหมอทีมแนะนำเลยครับรับประทานแน็กนะเพื่อละลายเสมหะและ พ่นสเปรย์เยอรมันคาโมไมล์ด้วยนะครับเพื่อลดอาการเหล่านั้นทำไมหมอทีมจึงแนะนำ2 item นี้นะครับเป็นยาสามัญประจำกระเป๋าในช่วงที่ Covid ระบาดแบบนี้ เพราะว่า item ที่1นะครับคือสเปรย์พ่นคอเยอรมันคาโมไมล์เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีสารปรุงแต่งจึงปลอดภัยต่อผู้ใช้นะครับ ดังนั้นผมก็จะใช้เป็นประจำโดยที่ไม่ต้องกลัว พร้อมทั้งนะครับมีฤทธิ์ในการช่วยลดการอักเสบในช่องปากและลำคอ ช่วยบรรเทาอาการคันคอ ระคายคอ เจ็บคอ แผลร้อนใน และต่อมทอนซิลอักเสบที่เกิดจากเชื้อไวรัสได้อีกด้วย วิธีการใช้ก็ง่ายมากๆนะครับ สมมุติถ้าเรามีการเจ็บคอ <coughs> เราก็แค่เปิดฝาออก แล้วก็พ่นเข้าไปในคอ2ครั้งแบบนี้ หลังจากพ่นเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันมีกลิ่นหอมของคาโมไมล์รู้สึกเย็นคอนิดๆชุ่มคอนะครับ และก็ไม่ขมคอเหมือนที่หลายๆคนสงสัย item ที่ 2 คือ NAC นะครับ ย่อมาจาก N-acetylcysteine นะครับ จากงานวิจัยของซองเชงซีได้อธิบายไว้ง่ายๆว่าตัว NAC เนี่ยเป็นสารตั้งต้นของการสร้างกลูตาไทโอนที่ตับ มีคุณสมบัติในการต่อต้านอนุมูลอิสระ และก็ต่อต้านการอักเสบจึงช่วยละลายเสมหะที่เหนียวข้นในลำคอได้ โดย NAC ที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยเป็นชนิดเม็ดฟูรับประทานง่ายมาก แค่เตรียมน้ำ1แก้วแบบนี้นะครับ ใส่น้ำไปประมาณครึ่งแก้ว เราก็หย่อน NAC เป็นเม็ดสีขาวๆแบบนี้นะครับลงไปในน้ำหลังจากนั้นเรารอให้ NAC ละลายให้หมดก่อน เมื่อ NAC ละลายหมดนะครับ เราก็หยิบขึ้นมาดื่ม ระหว่างที่เราดื่มเนี่ยเราจะได้ความรู้สึกของรสชาติเปรี้ยวนิดๆไม่ขมคอเลยครับ ดื่มง่ายนะครับสำหรับใครที่มีเสมหะเหนียวข้น ผมแนะนำให้รับประทาน 1 เม็ด2 เวลาเช้าเย็น หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วหาซื้อได้ที่ไหนนะครับ ปกติง่ายมากเลยก่อนกลับบ้านผมจะแวะที่ร้านขายยาใกล้บ้านนะครับ แนะนำเพื่อนๆนะครับ แจ้งเภสัชกรประจำร้านว่าขอซื้อสเปรย์เยอรมันคาโมไมล์และ NAC ชนิดเม็ดฟูช่วงนี้การดูแลสุขภาพตัวเองเป็นสิ่งสำคัญมากๆ ปิดหน้ากากก่อนออกจากบ้านเสมอ ล้างมือเป็นประจำ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานผักผลไม้สดเพิ่มขึ้น และอย่าลืมพก NAC และสเปรย์เยอรมันคาโมไมล์ติดไว้นะครับ เพราะว่าเป็น item ที่ควรมีติดตัว หรือมีควรติดบ้านไว้ทุกบ้าน หมอทีมขออวยพรให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วพบกันกับความรู้ดีๆแบบนี้กับหมอทีมในคลิปถัดไป สวัสดีครับ